ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วง Swing Clinic นะครับวันนี้แขกรับเชิญของผมคือน้องพีรภาสครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโปรเจ
คนนี้เป็นลูกชายอาจารย์ผมตอนผมเรียนวิศวะอยู่ที่ลาดกระบังนะครับลูกอาจารย์ประภาส
ใช่ครับ
ใช่ไหมตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
18ครับ
18แล้วจะกะเรียนวิศวะไหม
ไม่เรียนครับ
ไม่เรียนกะจะเป็นอะไรเลย
เป็นโปรกอล์ฟ
กะเป็นโปรกอล์ฟเลยนะครับเล่นกอล์ฟมานานยังเลย
4 ปีครับ
4 ปีสกอร์เป็นไงบ้างครับ
ก็70 72 73
72 73แหมนึกว่าจะเป็นก่อนจะ turn pro ไปเป็นลูกเป็น นักศึกษาลาดกระบังเป็นทีมกอล์ฟทงกอล์ฟทีมเผื่อจะคว้าเหรียญทองมาให้กับมหาลัยได้บ้าง นะครับ ปัญหามีอะไรบ้าง
ตี driver ครับมัน
ตี driver เป็นไงครับ
หักคอครับ
หักคอ
ครับ
บ่อยไหมเอาความบ่อยก่อน
ช่วงเนี้ยบ่อยอะ
ช่วงนี้บ่อย 10 ลูกหักคอกี่ลูก
ฮะ สักเจ็ดครับ
สัก7 เลยเหรอโอเคครับเดี๋ยวไปชมดีกว่าครับว่าปัญหาคืออะไรนะครับที่ทำให้น้องพีรภาสนั้นตีผมไม่หนึ่งแล้ว Hook รวบซ้ายไปชมเลยครับ ปัญหาของน้องพีรภาสนะครับเกิดจากตอนช่วง downswing นั้นศอกขวานั้นมีอาการแจมนะครับก็คือไม่สามารถจะผ่านมาด้านหน้าได้จึงทำให้หัวไม้นั้นตกเร็วหน้าไม้ปิดเร็วจึงทำให้เกิดอาการรวบได้ครับ ปัญหาง่ายๆคือคำว่า arm connection ไม่ดีแล้วกันนะครับก็คือความสัมพันธ์ของแขนทั้งสองข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับคำว่าความสัมพันธ์ไม่ดีคือว่า นะครับในตอนที่เรา downswing นะครับพีรพัฒน์จะมีอาการเขาเรียกว่าศอกขวาแจมคำว่าศอกขวาแจมคือว่าเราลงมาปั๊บ นะครับศอกขวาจะมาติดอยู่ด้านข้างของลำตัว ถ้ามองด้านหน้าอาจจะเหมือนมาจากข้างหลังด้วยซ้ำนะครับนั้นเมื่อศอกขวาแจมปั๊บเนี่ยนะครับอาการต่อมาก็คือว่าแขนจะเริ่มแตกออกจากกัน นะครับพอแขนแตกออกจากกันนั่นหมายความว่าขวาผ่านมาไม่ได้หัวไม้ก็จะลงมาเร็ว นะเมื่อลงมาเร็วเนี่ยโอกาสที่เราจะไปปิดหน้าไม้ก็จะมีสูง นะครับนั่นคืออาการหลักๆเลยนะครับอันนี้ มาดูภาพก่อนว่าคำว่าถ้า arm connection ดีจะเป็นยังไงนะครับ ความรู้สึกก็คือว่าเมื่อเราจดสังเกตดีๆนะครับว่าช่องตรงสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับช่วงว่างระหว่างแขนสองข้างเนี่ย ไม่ว่าเราจะ backswing ไปที่ใดก็ตาม นะครับ ช่องว่างนั้นจะมีเหมือนเดิมเสมอ นะครับนั่นคือความว่า arm connection ที่ดีก็คือเขาไปด้วยกันตลอดนะครับไม่มีการแตะออกจากกันณ moment ไหนเลย นะครับเพียงแต่ว่าของพีรพัฒน์เนี่ยขึ้นโอเคพอลงมาพอขวาเริ่มแจมปั๊บอันนี้แขนเริ่มแตก นะพอแขนแตกขวามาไม่ได้หัวไม้ก็จะผ่านไปแทน ก็จะเกิดอาการเขาเรียกหน้าไม้มันจะปิดมาเร็ว delay มันก็จะหายไปโอกาสที่หน้าไม้ปิดในช่วง Impact ก็จะมีเยอะนั้นโอกาสที่จะรวบหรือ hook ก็จะมีเยอะอยู่แล้วเพราะเราตีค่อนข้างแรงเพราะนั้นเวลาเราพลาดเยอะเนี่ยมันจะพลาดเยอะกว่าคนอื่นเขาเพราะ speed เราเยอะกว่า นะครับนั่นคือคำว่า arm connection อันนี้วิธีการฝึกนะครับมี drill ง่ายๆนะครับเดี๋ยวพีรพัฒน์มานะครับ โอเค นะครับใช้ลูกบอลหนึ่งลูกนะครับเอาแบบนิ่มๆหน่อยนะครับจะได้เชื่อมอยู่กับแขนได้นะครับอ่ะคราวนี้ backswing ไปเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องคิดอะไรมาก โอเคคราวนี้ downswing ลงมาพยายามรักษานะครับให้ลูกบอลเนี่ยนะครับติดอยู่กับแขนทั้งสองข้างลองดูครับช้าๆนั่นแหละครับมันก็จะผ่านมาด้านหน้าดีมากนั่นแหละครับไปเรื่อยๆนะครับส่งต่อก็ให้อยู่อย่างนี้ ถ้าเรารักษาลูกบอลนั้นให้อยู่กับแขนเราทั้งสองข้างได้ตลอดวงสวิงนั่นหมายความว่า arm connection เราเริ่มใช้ได้ นะครับนั่นคือวิธีหานะครับถ้าท่านมีปัญหาเรื่องของ arm connection ลองใช้วิธีนี้ดูเช็คง่ายๆครับถ้าเอาให้เราไม่ดีตีปั๊บเนี่ยลูกบอลจะกระเด็นออกมาเลย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าลงมาสวิงแล้วกระเด็นออกตั้งแต่ตอนช่วง downswing ตรงนี้เนี่ยอันนั้นถือว่าแย่แล้ว ถ้าตอนมาหลุดตอนปลายๆยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าหลุดตอนแรกถือว่าไม่ดีนะครับอันนี้ ขออีกหนึ่งทีนะครับคราวนี้ลองนะครับลองสวิงต่อเนื่องนะต่อเนื่องเลยนะโดยไม่ให้ลูกบอลหลุดนะครับ ลองดูครับ มาแล้วอีกสัก 2-3 ครั้ง โอเค จะเริ่มรู้สึกว่าแขนจะเริ่ม flow มาผ่านมาหน้าตัวได้ง่ายกว่า
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวให้น้องนะครับพีรภาสซ้อมสักเล็กน้อย
ครับ
แล้วเดี๋ยวดูซิว่าผลงานนั้นจะเปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวไปชมภาพกันครับ หลังจากที่น้องพีรภาสนะครับเข้าใจเรื่องของ arm connection หรือการเชื่อมต่อของแขนนั้นจะเห็นว่าศอกขวานั้นมีการผ่านอยู่หน้าลำตัวได้ดีกว่าก็จะทำให้การ flow ของ Swing นั้นดีขึ้นหน้าไม้ก็จะปิดตัวช้าลงก็จะทำให้ตีลูกนั้นตรงขึ้นครับ โอเคเป็นไงครับ flow ดีขึ้นไหม
ดี ดีขึ้นครับแขนไหลลื่นขึ้น
นะครับ แขนไหลลื่นขึ้นมันจะไม่รู้สึกว่ามาติด
ครับ ใช่
ใช่ไหมนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับมีปัญหาเดียวกันลองดูหรือถ้าคิดว่าตัวเองไม่มีปัญหาหรือมีปัญหาก็แล้วแต่เนี่ยลองดูอย่างที่ผมว่าเอาลูกบอลมาติดไว้นี่แหละแล้วลองสวิงดูนะครับสวิงจริงๆเลยนะตีจริงๆตีเบาๆก็ได้ถ้าลูกบอลนั้นหลุดออกมาแสดงว่า connection เราเริ่มไม่ดีแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้ฝากไว้เอาลูกบอลนี่แหละคอยเช็คตัวเองสม่ำเสมอ
ครับ
เพราะว่าไม่แน่วันหนึ่งมันอาจจะกลับมาอีก
อืม
นะเพราะคนเราเนี่ยนะครับ 80% ที่จะผิดพลาดในอนาคตเนี่ยมันก็คือของเดิมๆนั่นแหละงั้นถ้าเรามีลูกบอลนี้คอยเช็คตัวเองสม่ำเสมอเนี่ยก็ปัญหานี้ก็น่าจะหมดไป
ครับ
นะครับมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมบ้างเลย
ก็รายการทีออฟนะครับเป็นรายการที่ดีมากครับ ถ้าท่านผู้ชมผู้ใด มีปัญหาเกี่ยวกับวง Swing ก็มาหาโปรวินได้ครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
แต่ต้องตื่นเต้นน้อยหน่อยเราจะเป็นโปรนะครับเวลาเราออกเป็นก๊วนผู้นำเนี่ยมีกล้องมาถ่ายแล้วเขาถ่ายเยอะกว่านี้อีกนะนี่มีแค่2กล้องเดี๋ยวมันจะตื่นเต้นซะนะครับฝึกพูดหน้ากล้องไว้หน่อย นะครับโอเคครับทางรายการขอมอบของที่ระลึกนะครับ ก็จะมีหมวกนะครับแล้วก็ถุงมือจากผลิตภัณฑ์ปิงนะครับอันนี้มอบไว้ให้ โอเคนะครับแล้วก็จะมีเป็นครีมทามือนะครับเป็น Ryan Titer นะครับจะช่วยให้กริปนั้น กระชับขึ้นนะครับ
ขอบคุณครับ
มีฝากไว้ด้วย โอเคนะครับพร้อมกันนี้นะครับทางรายการต้องขอขอบคุณ247 Yard Driving Range นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ลูกกอล์ฟใช้ในการถ่ายทำในวันนี้พบกับผมกับแขกรับเชิญต่อไปในคราวหน้าสวัสดีครับ